เจริญสุขเจริญธรรม ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทย หรือว่าเป็นวันสงกรานต์ ซึ่งในวันนี้ได้มาพูดคุยพบปะญาติโยมทั้งหลาย ในสถานการณ์ในตอนนี้ก็ถือว่าประเทศไทยของเราก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังป้องกัน เป็นการดูแลกายดูแลใจตัวเอง เนื่องจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า มีเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด-19 เป็นที่ระบาด จนเป็นที่ทำให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็เกิดความวิตกกังวล เกิดความกลัว แล้วก็เป็นที่ทราบไปทั่วโลกเลยทีเดียว ชาวโลกก็ได้รับผลกระทบกันทั่วทุกมุมแห่งโลกเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ฉะนั้นแล้วในการที่เราได้เห็นสิ่งปรากฏการณ์ที่เป็นโรค หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดผลกระทบเกิดขึ้นมาในโลกปัจจุบัน เราทั้งหลายก็ต้องปรับตัวปรับใจเข้ากับโลกปัจจุบันให้มันเท่าทัน แล้วก็มีวิธีการป้องกันให้ได้ อันนี้ก็เท้าความไปถึงของสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็เราต้องย้อนกลับมาดูตัวของเราว่าเราจะใช้วิธีการในการดำเนินชีวิต ในการดำรงชีวิต เพื่อเป็นการรักษาชีวิตของเราให้มีความปราศจากสิ่งที่เป็นอันตราย หรือว่าสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ได้อย่างไร ก็คือการที่เราใส่ใจตัวเองมากขึ้น รักษาตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง เห็นความสำคัญต่อตัวเอง แล้วก็ต่อผู้อื่นให้มากขึ้น แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางหน่วยงานราชการที่ได้มีคำสั่งมาให้เราได้ปฏิบัติตาม ก็เป็นผู้ที่ศึกษาข้อมูลแล้วก็เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แม้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันผลกระทบที่ญาติโยมทั้งหลาย หรือว่าบุคคลทั่วไปได้รับ ก็ยังมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์น้ำใจของคนไทย อันนี้สังเกตหรือว่าเห็นได้มาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คนไทยเราไม่ทิ้งกันจริงๆ ญาติโยมทั้งหลายนะ อันนี้ก็หลายท่านหลายคนก็ได้ลงมือด้วยการที่ไปช่วยเหลือโดยไม่ได้คิดคำนึงถึงว่าตัวเองจะต้องเสียผลประโยชน์ หรือว่าตัวเองจะต้อง เสียหายอะไรยังไงเลย เพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้ว เพื่อที่จะมีความเอื้ออารีต่อกันแล้ว เขาก็ด้วยการที่เข้าใจในวิถีชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็จึงได้มีน้ำใจลงไปช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ทำให้สังคมของเราก็ยังมีการช่วยเหลือกันอย่างนี้มาโดยตลอด แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ผู้ที่กำลังประสบความยากลำบากนั้นก็ถือว่าได้ผ่อนคลายลงไปได้พอสมควรนะ แล้วก็อยากจะฝากถึงธรรมะข้อคิดให้กับพุทธศาสนิกชนของเราว่าเมื่อเราได้เห็นอะไรที่มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาก็ถือว่าให้เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเพื่อที่จะอยู่กับมันให้ได้ นอกจากนั้นก็อยากจะฝากถึงกิจกรรมที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกก็คือโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 26 ซึ่งในปีนี้ก็มีผู้เข้ารับการอบรมก็จำนวน 111 รูปนะ ที่เข้ามาฝึกวัตรปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการประพฤติวัตรปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะไปเป็นสมณทูตหรือว่าทูตผู้ที่ทำหน้าที่เป็นการเผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปสู่อารยประเทศนานาประเทศทั่วโลก ณ ตอนนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในช่วงที่เป็นวันสุดท้ายของการเข้าสู่ภาควิปัสสนากรรมฐาน ในกิจกรรมในวันนี้พระธรรมทูตของเราก็ได้ทำพิธีขอขมาต่อพระวิปัสสนาจารย์ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย แล้วก็จะยังประพฤติปฏิบัติต่อตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ยังจะประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมต่อ เก็บอารมณ์ แล้วว่าเป็นการสำรวม เป็นการรักษาสภาวะของตนเองไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจใสศรัทธา อยากที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลก็สามารถติดต่อประสานงานผ่านทางเพจของโครงการอบรมธรรมทูตก็ดี หรือว่าทางผู้ประสานงานโดยมีท่านอาจารย์พระมหาวิเชียร สุธีโรก็ดี ท่านพระมหาเอกชัยก็ดี แล้วก็ท่านพระมหาโกศล ธีรปญฺโญผู้ที่กำลังบรรยายอยู่นี้ก็ดี สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่จะให้ไว้นะ ก็จะได้สามารถเพื่อที่จะมาทำบุญสนับสนุนบำรุงพุทธศาสนาของเราให้มีความสถาพร แล้วก็นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปเผยแผ่เป็นลำดับสืบต่อไปขอเจริญพร